แล้วถามว่าผมทรงนี้เหมาะกับอากาศเมืองไทยยังไง เหมาะแน่นอนค่ะ ทรงนี้ทำไปได้ทุกที่นะคะ ไม่เว้นแม้แต่ทะเลหรือว่าสถานที่ร้อนๆค่ะ เพราะอะไร เพราะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย ใส่หัวแรงๆอ่ะ หน้ามาปอยหวานตรงนี้ก็ไม่กระดิกเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Baifarm นะคะ ช่วงนี้เหล่าดาราเซเลบกำลังฮิตเลยนะคะ กับการทำทรงผมแบบจะงอยจะงอยปอยหวานอย่างเงี้ยค่ะ ที่มันโค้งๆแบบสาวเกาหลีอะวันนี้ฟาร์มก็เลยจะมาสอนทำทรงผมจะงอยหวานๆตรงนี้นะคะ พร้อมกับประยุกต์ผมสุด create เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มีทรงผมไปเที่ยวถ่ายรูปชิคๆตามคาเฟ่แล้วก็สถานที่ต่างๆค่ะ รับรองเลยค่ะว่าไม่ยากแน่นอนไปชมกัน โอเค แสกกลางได้แสกไปเลยค่ะ แหวกไปด้านหลังนะคะ แล้วก็แยกผมออกเป็นสองฝั่งค่ะ จากนั้นมัดผมขึ้นเลยค่ะ เหลือผมด้านหน้าไว้ด้วยนะคะ เวลามัดผมแบบนี้นะคะทำมุมตรงขวัญอย่างนี้พอดีค่ะ เหมือนแบบระดับหน้าอย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้คือ 90 องศา เป็นมุมปุ๊บปุ๊บ แล้วก็มัดให้เป็นหว่างตรงนี้ค่ะ สัก 45 องศานะคะ นี่นะคะ แล้วก็มัดอีกข้างด้วยเลยค่ะ นี่นะคะ ผมด้านหน้าที่เพื่อนๆต้องเหลือนะคะ คือช่วงแบบหน้าม้าปอยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปอยผมหวานๆข้างแบบว่าข้างกรอบผมตรงนี้นะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาทำผมจุกด้วย Schwarzkopf Taft Full On Styling Powder ค่ะ ตัวนี้ฟาร์มโชว์ไว้ในหลายๆคลิปแล้วนะคะ เขาก็จะช่วยทำให้ผมเนี่ยมีความเหนียวขึ้นแล้วก็ยีขึ้นง่ายนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการยีผมเบาๆเพื่อให้ผมของเราเนี่ยมีเนื้อเยอะขึ้นนะคะ คือแบบว่าใครที่ผมเยอะแล้วก็ไม่ต้องทำแบบฟาร์มก็ได้นะคะ แต่ว่าฟาร์มเนี่ยผมน้อย <laughs> เวลายีก็ยีข้างใต้นะคะ ยีไม่ต้องแน่นมากค่ะ เอาแบบกลางๆก็พอให้ผมเขาแบบมีความยึดเกาะกัน แล้วก็มีเนื้อผมมากขึ้นนะคะ เวลามัดผมเนี่ยก็จะได้แบบไม่ดูเป็นจุกเล็กเกินไปนะคะ จากนั้นค่ะด้านบนข้างนอกเนี่ยนะคะ หวีเบาๆเบาๆเพื่อให้เขาแบบดูเรียบขึ้นหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาทำจุกค่ะ โดยการเอามาแบบม้วนวนนะคะ ถ้าเขาผอมไปก็ขยับขยับดึงให้เขาแบบกว้างขึ้นนะคะ นี่ประมาณนี้ค่ะทุกคน จากนั้นก็ติดกิ๊บดำลงไปเลยค่ะ เวลาที่เราติดกิ๊บดำนะคะ ทุกคนให้ปักแบบช่วงฐานผมนะคะ อย่าให้แบบว่ามันโผล่ออกมานะคะ มันจะได้แบบงานของเราจะได้ดูแบบเนียนๆน่ารักน่ารักนะ นี่ได้หัวจุกด้านหนึ่งแล้วนะคะ จากนั้นก็ทำอีกข้างเหมือนกันเลยค่ะ ทำการโรยแป้งนะคะ แล้วก็ยีผมจากด้านใต้ค่ะ พอได้รูปแล้วนะคะ เราก็สางเว้นบนเบาๆให้เขาไม่ยับเกินไปนะคะ จากนั้นก็ ม้วนทำให้เขาเป็นจุกขึ้นมา พยายาม control ผมให้เขาแบบ ได้ระดับที่ใกล้เคียงกับอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ติดกิ๊บค่ะ จัดทรงดูความพองให้เขาแบบว่าระดับองศามีความที่แบบใกล้เคียงกันนะทุกคน ประมาณนี้ค่ะ มาถึงไฮไลท์ของผมทรงนี้ที่ทุกคนรอคอยกันแล้วค่ะ ปอยหวานจะงอยเกาหลีที่ดาราเขาชอบทำนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องม้วนหน้าม้าเกาหลีก่อนค่ะ แบบนี้นะคะ ให้เขาแบบงอๆโค้งๆ คือเขาจะสะบัดเป๋ไปทางไหนก็อย่าเพิ่งไปสนใจเขาค่ะ แค่ทำให้แบบเขาโค้งๆก็พอนะคะ จากนั้นเราก็ม้วนผมตรงนี้ค่ะ อันนี้ฟาร์มจะม้วนเข้าหาใบหน้านะคะทุกคน ม้วนเยอะๆได้นะคะ เพราะทรงเนี้ยค่อนข้างแบบแฟชั่นนะ มันจะดูแบบมีความน่ารักนะ ดูแบบหย่อยๆไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาจับช่อปอยหวานของเราด้วย Schwarzkopf Tough Look Super Glue Power Gel ค่ะ ตัวนี้เขาก็เป็นเจลใส่ผมที่แบบมีความเหนียวความแน่นมากเลยนะคะ สามารถใช้ทำ wet look ได้แล้วก็ทำหลายๆทรงที่เราต้องการให้แบบเขาอยู่ทนได้นะคะ เนื้อของเขาก็จะใสๆแบบนี้ค่ะทุกคน ทีนี้วิธีการทำนะคะ เราก็จับผมแบบกลางค่ะ จากนั้นเราก็ดึงช่อผมม้วนๆของเรามา1ช่อก่อนนะคะ ไม่ต้องหยิบมาเยอะนะคะ ทาเจลไปทั่วทั้งอันเลยนะคะ แล้วก็จับเขาม้วนค่ะ งี้เสร็จแล้วนะคะ ให้ใช้กิ๊บปากเป็ดค่ะ ตัวนี้นะคะ ปากเป็ดแบบสั้น หนีบเอาไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ไปทำช่ออื่นต่อค่ะ ฟาร์มแนะนำว่าให้เพื่อนๆทำแค่ฝั่งละ2ช่อก็พอค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะไปแล้วมันจะรกนะทุกคนไม่สวยหรอก นี่นะคะ เวลาทำเนี่ยให้เขาเป็นจะงอยโค้งเข้าหากันค่ะ จะน่ารักนะ ต่อไปก็มาทำฝั่งนี้ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้ผมม้าทั้งหมดของเรานะคะทุกคน ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวแบบมันจะหนาเกินไป มันจะไม่น่ารักนะคะ เอาบางๆก็พอค่ะ ถ้าใครรีบนะคะ ก็ใช้ไดร์เป่าได้เลย แต่ว่าถ้าไม่รีบก็ปล่อยเขาไว้สักแป๊บหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของผมที่เหลือเนี่ยนะคะ เนี่ยที่เป็นหน้าม้าตรงเนี้ยนะคะ เขายังมีความฟุ้งอยู่ แล้วก็จับเขาเสยๆ ฟุ้งๆ ยุ่งๆไปนะ อย่างฟาร์มเนี่ยก็จะกวาดเยลที่เหลือติดมือเนี่ยนะคะ แปะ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 ไปเห็นไหมคะ มันก็จะเกิดเป็นแบบเส้นๆริ้วๆ ดูไม่จงใจอะไรมากไปนะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ มันคือแฟชั่นนะทุกคนนี้ฟาร์มไปเปลี่ยนชุดมาแล้วนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ระหว่างที่เราจะงอยเกาหลีของเราเซ็ตตัวนะคะ ฟาร์มี่ก็จะพาทุกคนมาตกแต่งผมด้วยดอกยิปโซค่ะ ก็ดึงเขามาอย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ปักไปตามแบบจุดต่างๆของผมค่ะ ก็แต่งๆไปนะทุกคน คือใครที่ชอบความเยอะก็แต่งๆไปค่ะ ยิปโซเนี่ยถ้าเอาไปตากแห้งนะคะ ปล่อยให้เขาแห้งเนี่ย เขาก็จะเก็บไว้ได้แต่งผมเราได้อีกนานเลยนะ ให้ feel แบบอารมณ์ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงค่ะ นี่ <laughs> ใกล้เสร็จแล้วค่ะทุกคน เรามา คลายกิ๊บของเราออกนะคะ เห็นไหมคะ พอคลายออกแล้วเนี่ย จะงอยเขาก็จะแบบยังมีความแบบโค้งๆอยู่นะ บางครั้งจะงอยเขาก็จะแบบดีดขึ้นดีดลงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าวิธีการที่จะทำให้เขาอยู่นะคะ เราก็ใช้แว็กตัวเดิมเลยค่ะ สำหรับบางคนที่แบบว่าจะกลัวแพ้แว็กหรือว่ากลัวแบบก็สามารถที่จะใช้กาวติดขนตาได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ฟาร์มแบบขี้เกียจหยิบ <laughs> ก็จะเอาแว็กก็จะเอาเจลตัวเดิมนะคะ มาแปะที่ใต้ผมตัวนี้จากนั้นก็แปะลงไปบนหน้าผากของเราเลยค่ะ เขาก็จะล็อกติดผิวเราไปเลยนะทุกคน นี่อย่างนี้ค่ะ ว้าวเป็นไงล่ะคะทุกคนเก๋ไก่สไลเดอร์วะล่ะ และนี่ก็คือ finish look ของการสอนทำผมปอยหวานสไตล์เกาหลีนะคะ น่ารักไหมล่ะ บอกเลยว่าสายแฟร์สายคาเฟ่เนี่ยไม่คุ้นพลาดเลยนะคะ มันน่ารักมาก แล้วถามว่าผมทรงเนี้ยเหมาะกับอากาศเมืองไทยยังไง เหมาะแน่นอนค่ะ ทรงนี้ทำไปได้ทุกที่นะคะ ไม่เว้นแม้แต่ทะเลหรือว่าสถานที่ร้อนๆค่ะ เพราะอะไร เพราะเพื่อนๆดูสิ เนี่ย ใส่หัวแรงๆอ่ะ หน้ามาปอยหวานตรงนี้ก็ไม่กระดิกเลยค่ะ แล้ววันก่อนนะฟาร์มได้ทำผมทรงนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ค่ะทุกคน เหงื่อออกเยอะมากแต่แบบหน้ามาไม่แตกไม่กระดิกเลยค่ะ ผมเนี่ยอยู่อย่างนี้ทั้งวันเลย ภาพออกมาสวยน่ารักมากเลย ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Baifarm นะคะ แล้วพบกับคลิปดีๆได้ใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย